สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อัศนาจังก็กลับมาอยู่กันในแอปของ Reality Avatar Live Stream นะคะ เนื่องจากว่ามีคนสอบถามกันมาเยอะค่ะว่าเราจะสามารถ collabo หรือว่าไปร่วมไลฟ์กับคนอื่นได้อย่างไร วันนี้อัศนาจังก็จะมาบอกวิธีการอย่างหมดเปลือกพร้อมกับ ปัญหาข้ออื่นๆที่เพื่อนๆได้เจอกันมาเยอะๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นวิธีแก้ที่ยังไม่ตรงจุดมากนะ แต่ก็คิดว่าหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังแล้วก็รับชมวิธีต่างๆที่จะมาแนะนำกันในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง Tho Rok Channel ของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ เพื่อติดตามคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับแอป Reality Avatar ในอนาคตด้วยค่ะ เอาละ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมาที่หน้านี้ค่ะ หน้าไลฟ์ คือสมมุติว่าเราเข้ามาที่หน้าแรกของ Reality ใช่ไหมคะ เรากดปุ่มตรงกลางค่ะ จึ้งก็จะมาที่หน้าไลฟ์อันนี้ใช่ไหมล่ะ จากนั้นเรากดปุ่มตรงกลางค่ะ ปุ่มไลฟ์เนาะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะมีอันแรกนะคะ ให้ตั้งชื่อไลฟ์ของเรานะคะ ให้ เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเรากด collab ให้เป็น on นะคะ บางคนอาจจะเป็น off อยู่ แล้วก็ปรับให้เป็น on เสร็จแล้วอันที่2ก็คือ max member ก็คือเราสามารถ collabo กับใครก็ได้ หรือว่าเพื่อนของเราเนี่ย คนอื่นๆได้อีก มากที่สุดถึง3คนนะคะ ก็คือจะมี3คนในห้องรวมเราด้วยนะคะ ก็คือจะ collabo กับเพื่อนได้อีก2คนนั่นเอง เอาง่ายๆ คิดอย่างนี้ละกัน อันต่อไปก็คือ password นะคะ เราจะต้องตั้ง password ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ใครก็ตาม เข้ามา collabo กับเราโดยที่ไม่ได้รับเชิญอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอาซึนะจังจะลองนะคะ เข้าไปจอยห้องที่ได้ทดลองสร้างเอาไว้นะคะ ว่าเราจะเข้าไปจอยห้องเพื่อนที่สร้างไว้แล้วได้อย่างไรบ้างเนาะ คือสำหรับคนที่เป็นหัวห้องนะคะ ก็ทำตามวิธีตามตะกี้เลยนะ ก็คือกดปุ่มไลฟ์แล้วก็ตั้งชื่อ broadcast ของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งค่าตั้ง password อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะสามารถจอยกับเพื่อนได้อย่างไรค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนสร้างห้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่จึง ถ้าจะให้เร็วนะคะ ก็คือติดตามเพื่อนเอาไว้เลย นี่นะคะ เรากดติดตามเพื่อนที่เราอยากจะ collabo ด้วยไว้เลย มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ นี่แล้วมันก็จะเห็นว่ามี รูปคล้ายๆกับคลื่นเสียงอยู่ตรงเป็นวงกลมนะคะ ก็แสดงว่าเพื่อนอะกำลัง ไลฟ์อยู่เนาะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยจึ๊บ เสร็จแล้วเราก็
เสร็จแล้วเราก็
รอให้เพื่อนกด
รอให้เพื่อนกด
Begin Collab นะ คะ
Begin Collab นะคะ
พอเพื่อนกดยอมรับปุ๊บเราก็จะเข้ามา
พอเพื่อนกดยอมรับปุ๊บเราก็จะเข้ามา
แต่เราจะเห็นว่ามันมีปัญหาเสียงสะท้อนใช่ไหมคะ
แต่เราจะเห็นว่ามันมีปัญหาเสียงสะท้อนใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธี
เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธี
แก้ปัญหาเสียงสะท้อนกันนะคะ
แก้ปัญหาเสียงสะท้อนกันนะคะ
เอาละค่ะเอามีเพื่อนมายืนเพิ่มด้วยอีกหนึ่งคนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาเสียงสะท้อนโดยเบื้องต้นนะคะ ให้ฟังกันว่าเราจะแก้ไขปัญหา ได้อย่างไรบ้างตอนที่ไปโคลาโบกับเพื่อนเนาะ หนึ่งเลยที่รู้ก็คือลองเปลี่ยนไปใช้ ไมค์ภายนอกนะคะ external microphone หรือว่าไมโครโฟนที่มีหูฟังนะคะ ไม่เอาแบบ ไม่เสียบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะเรามาที่หน้าโปรไฟล์หน้าแรกของเรานะคะ จากนั้นกดฟันเฟืองค่ะ แล้วก็ไปที่ Next Reality นะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้ค่ะ Collab Setting นะคะ ให้เลือก Echo Cancellation เป็นเปิดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยปรับให้ Echo ของเราเนี่ย ระหว่าง Collab กับเพื่อนเนี่ยหายไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดูว่ามันหายไปได้ระดับไหนเนาะ ฮึบเอาล่ะค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้อง ไลฟ์กันแล้วนะคะ กับอวตารอีกตัวหนึ่งเนาะที่อาจารย์จังสร้างขึ้นมาเอาไว้ทดลองสอนในวันนี้นะคะ คือหลังจากที่เราไปกดปิด ตรง Echo ที่ Setting แล้วนะคะ ก็จะยังมีปัญหาว่า เรายังได้ยินเสียง Echo ของตัวเองอยู่เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าเป็นเพราะว่ามือถือ2เครื่องนี้มันอยู่ใกล้กันหรือเปล่านะคะ แต่ว่า หลังจากที่ลองเอาออกไปไกลๆแล้วอ่ะ ก็คือเพื่อนของเราไม่ได้ยินเสียง Echo แล้ว แต่ว่าเราอ่ะได้มีปัญหาคือเราตัวเราเองเนี่ย เครื่องของอาเซนะจังเนี่ย ได้ยินเสียง Echo อยู่ ก็เลยเอา หูฟังลองเอาหูฟังมาเสียบดูนะคะ ก็ Echo หายไประดับหนึ่งเนาะ ก็คิดว่า น่าจะใช้การได้แล้วค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง Echo ไมค์ไม่ดังอะไรเงี้ยค่ะ ลองเอาไปปรับแก้ดูนะคะ อย่างงว่าทำไมโมเดล ไม่ขยับทั้งสองตัวนะคะ เพราะว่าอาสนะจังตอนนี้มีอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> แต่ว่ามีมือถือสองเครื่องขอบคุณสำหรับ quiz card ด้วยนะคะ คุณคีริเก้าขอบคุณค่ะ มีการส่งของขวัญกันเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ ออกไลฟ์ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปอธิบายข้างนอกเพิ่มเติมกันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ตะกี้เราได้ทดลอง กด setting นะคะ ให้ปิด Echo ไปเนาะ แล้วก็ลองไป collab กับเพื่อน เราก็ได้ค้นพบแล้วค่ะว่าเสียงสะท้อนเนี่ยมันมาจากมือถือของเราเองนะคะ จาก iPad ของเราเอง ดังนั้นแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาก็คือลองใช้ หูฟังใช้ไมค์ภายนอกนะคะ จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ซึ่งการกดเปิด option ปิด Echo เนี่ย มันจะช่วยทำให้เพื่อนของเราอะค่ะ ที่อยู่อีกห้องนึงอะไม่ได้ยินเสียง Echo นะ จริงๆ อันนี้ลองแล้ว เราไม่แน่ใจว่าที่มันเป็น Echo อะเพราะว่าเราอัดจอไปด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้อัดจอ แล้วก็หรือว่าไม่ได้ใช้มือถือที่อยู่ใกล้กันน่ะ Echo ก็น่าจะหายไปแล้วค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการที่ขอแนะนำไว้ในวันนี้เนาะ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะ อันนี้นะคะ ตรง Next Reality นี่นะ แล้วก็กด Echo Cancellation นะคะ ให้เป็นเปิดเนาะ แล้วอีกอันนึงที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ก็คือเรื่องของ privacy เนาะ ตรง advanced setting นี่ค่ะ จึงอันนี้เนาะ เราจะเซตได้ค่ะว่าเราอยากให้มีความเป็นส่วนตัวระดับไหนนะคะ อันบนก็คือมีแค่ follower เท่านั้นที่สามารถแชทด้วยได้ จะกดเปิดหรือกดปิดก็ได้ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของตนเองเนาะ อันที่2ก็คือเห็น follower คนติดตามเราเท่านั้นที่จะเห็น status ออนไลน์ของเรานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันเผื่อใครอยากจะได้ความเป็นส่วนตัวส่วนตัวเนาะค่ะ Send Online Notification ก็คือว่าสมมติว่าเราเข้ามาในแอป Reality เนี่ยแล้วเราออนไลน์ปุ๊บ ก็จะเด้งขึ้นมาให้ทุกคนเห็นว่าเราเข้ามาออนไลน์แล้วนะ อาจจะเป็น follower ของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองตั้งดูเนาะ ส่วนใครที่อยากจะ add กับเพื่อนนะคะ แต่หาเพื่อนไม่เจออะไรอย่างนี้ ก็จะแนะนำว่าให้ลองเข้ามาที่ตรงนี้ค่ะ มาที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วกดตรงที่เป็น QR code เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็กดแชร์ QR code ของเราเป็นรูปภาพไปได้เลย หรือว่าจะสแกน QR code ของเพื่อนอีกทีก็ได้ค่ะ มันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ไม่ต้องไปกดหาชื่อเพื่อน <laughs> จากที่อื่น หรือว่าจากไล่คนที่ follow เราอะไรเงี้ยค่ะ บางคนมีคน follow เยอะอะไรอย่างงี้ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะ หรือเราจะกดแชร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ปุ่มที่2ค่ะ ก็จะสามารถเป็นการส่งลิงก์ ส่งอะไรอย่างนี้ไปให้ได้โดยตรงเลย ไม่ต้องสแกน QR code ให้ยุ่งยากเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธี หรือว่าแนะนำปุ่มต่างๆบนห้องไลฟ์นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะไม่เข้าใจว่าเวลามาไลฟ์เนี่ยทำอะไรได้บ้างเนาะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไมค์ไม่ดังตอนไลฟ์นะคะ เจอแล้วค่ะ ปุ่มไมค์อยู่ตรงนี้นะคะ กดเปิดกดปิดได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเสียงเข้าอ่ะก็คือจะเห็นเป็นเขียวๆ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณราชาตีหอยสำหรับ star sticker ด้วยนะคะ สติกเกอร์ดาวค่ะ อีกวิธีหนึ่งถ้าไมค์ไม่ดังพอนะคะ กดที่ฟันเฟืองค่ะ แล้วปรับตรงนี้นะคะ ไมค์ boost ให้เป็นระดับ 10 นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นหัวห้องแล้วอยากจะให้เพื่อนเข้ามา collabo แบบเร็วๆนะคะ แบบที่ไม่ต้องให้เพื่อนกดหาชื่อเรา เรากดเรียกได้เลยค่ะว่า แต่ต้อง follow ไว้กันและกันไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสามารถเรียกเพื่อนมาได้เลยเนาะ ปุ่มข้างล่างนะคะ ปุ่มนี้ก็เอาไว้แชทค่ะ ว่าเราอยากจะพิมพ์เองหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนปุ่มที่2ที่เป็นกล้องถ่ายรูปก็คือเอาไว้แคปภาพนะคะ ปุ่มที่3ที่เป็นรูปจอยก็เอาไว้เลือกเกมขึ้นมาเล่นค่ะ ว่าเราจะเล่นเกมกับใคร เล่นเกมกับเพื่อนที่มาในห้องของเราได้ ส่วนปุ่มที่4ก็เป็น YouTube ค่ะ เปิดคลิปให้เพื่อนดู แล้วก็ปุ่มที่5ก็จะเป็นปุ่มเปิดกาชานะคะ ให้กับ เปิดกาชาให้คนดูที่เข้ามาดู ได้ดูความเกลือของเรานั่นเอง ขอบคุณราชาจีหอยสำหรับ สติกเกอร์ดาวจำนวนมากนะคะ ตามนี้เนาะหน้าอันนี้คือหน้าไลฟ์ที่ ทุกคนเข้ามาเล่นแล้วจะเจอเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายโดยคร่าวๆ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ ข้อมูล <laughs> ขอบคุณราชาจีหอยที่ follow นะคะ ขอบคุณค่ะ นอกจากว่าเราจะปรับเสียงไมค์ได้แล้ว เรายังปรับคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะได้ตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหน เผื่อว่าอยากจะอ่านคอมเมนต์ที่ของคนที่เข้ามาชม ไลฟ์ของเราเนาะ เราจะสามารถปรับ collab setting ต่างๆได้จากปุ่มนี้เลย ซึ่งมันก็ดีค่ะ แล้วก็รวดเร็วดีด้วย ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหน หรือว่ามีปัญหาเวลาเล่นแอป Reality อีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้ว ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tho Rok Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะคุยกับคนที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ